สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันในกิจกรรม Little Artist กับครูแหม่มนะคะ วันนี้ค่ะเด็กๆจะได้มาฝึกการลากเส้นกันนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้ฝึกจับดินสอให้คล่องมือขึ้นค่ะ ซึ่งเวลาที่เด็กๆเขียนหนังสือก็จะช่วยให้เด็กๆเขียนตัวหนังสือได้ง่ายขึ้น นอกจากการลากเส้นแล้วนะคะ ยังช่วยให้เกิดรูปทรง รูปร่างต่างๆด้วยค่ะ เวลาที่เด็กๆวาดภาพนะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆวาดภาพได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ
กระดาษ A4 หรือกระดาษเปล่าจำนวน 8 แผ่น และดินสอ
ตอนนี้ขอให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์ได้เลยค่ะ
ระหว่างที่รอเด็กๆไปหาอุปกรณ์ กระดาษกับดินสอ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงรูปร่างรูปทรงกันนะคะ เพลง รูปร่างรูปทรง จากสถาบันวิจัยการเรียนรู้ไปฟังกันเลยค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเส้นกันก่อนนะคะ เริ่มต้นที่เส้นที่1ค่ะ เส้นที่1เรียกว่าเส้นตรงค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆสามารถใช้กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษเปล่าต่างๆได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เด็กๆเริ่มลากตั้งแต่บนลงล่างเลยนะคะ บนลงล่างลงมา เส้นที่2ค่ะ บนลงล่าง เส้นต่อมาค่ะ บนลงล่าง ต่อมาค่ะ บนลงล่าง เด็กๆสามารถทำได้จนเต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ บนลงล่าง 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 บนลงล่าง
เสร็จแล้วค่ะ เราไปต่อกันที่เส้นที่2เลยนะคะ เส้นที่2มีชื่อว่าเส้นนอนค่ะ เริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ
เริ่มลากตั้งแต่มุมซ้ายไปหามุมขวา เด็กๆไม่ต้องยกดินสอนะคะลูก เริ่มลากเลยค่ะ ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา เด็กๆไม่ต้องยกดินสอนะคะ ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา เด็กๆสามารถทำได้เต็มแผ่นกระดาษเลยนะคะ ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา ซ้าย ไปขวา ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาต่อกันเส้นที่3เลยนะคะ เส้นที่3มีชื่อว่าเส้นเฉียงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ครูแหม่มจะอธิบายช้าๆและค่อยๆลากนะคะเด็กๆ เต็มตัวค่ะ ลากจากมุมขวาบนมามุมซ้ายล่าง เริ่มเลยนะคะ มุมขวาบนลงมาซ้ายล่าง ไม่ยกดินสอนะคะ มุมขวาบนลงมามุมซ้ายล่าง ขวาบนลงซ้ายล่าง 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 เด็กๆสามารถทำเต็มหน้ากระดาษได้เลยนะคะ ขวาบนลงซ้ายล่าง ขวาบนลงซ้ายล่าง และขวาบนลงซ้ายล่าง
เสร็จแล้วค่ะ เรามาต่อกันที่เส้นที่4เลยนะคะเด็กๆ เส้นที่4มีชื่อว่าเส้นหยักค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เราจะค่อยๆทำไปนะคะเด็กๆไปอย่างช้าๆค่ะ เริ่มจากลากเส้นเฉียงจากมุมซ้ายล่างขึ้นไปมุมขวาบน เริ่มกันเลยนะคะ มุมซ้ายล่างขึ้นมุมขวาบน ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลองอีกครั้งนะคะเด็กๆ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลองอีกครั้งค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง อีกหนึ่งเส้นนะคะเด็กๆ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น และลงค่ะ และเส้นสุดท้ายเส้นที่ 5 ค่ะ เรียกว่าเส้นโค้งค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆ เราจะเริ่มลากจากมุมซ้ายล่าง แล้วโค้งขึ้นไปค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ มุมซ้ายล่าง โค้งขึ้นไปเลยค่ะ เริ่มใหม่นะคะ ไปอย่างช้าๆค่ะ มุมซ้ายล่าง โค้งขึ้นไปค่ะ มุมซ้ายล่าง โค้งขึ้นไปค่ะ มุมซ้ายล่าง โค้งขึ้นไปค่ะ เด็กๆสามารถทำไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะเต็มหน้ากระดาษเลยค่ะ มุมซ้ายล่าง โค้งขึ้นไปข้างบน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  และมุมซ้ายล่าง โค้งขึ้นไปข้างบน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆก็ได้ทำความรู้จักกับเส้นต่างๆแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาช่วยกันคิดนะคะว่า เราจะสามารถนำเส้นต่างๆ มาวาดเป็นรูปร่างอะไรได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราสามารถนำเส้นต่างๆ มาวาดเป็นรูปร่างต่างๆ เช่น รูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมเป็นต้นค่ะ เราจะมาเริ่มวาดรูปวงกลมกันก่อนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากมุมซ้ายล่าง โค้งขึ้นไปข้างบน เด็กๆไม่ต้องยกดินสอนะคะ เราจะทำโค้งมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คุณแหม่มจะทำไปช้าๆนะคะ เด็กๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ เริ่มจากมุมซ้ายล่าง โค้งขึ้นไปข้างบน ไม่ต้องยกดินสอนะคะ ค่อยๆโค้งลงมาข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ แล้ววนโค้งขึ้นไปหาจุดเริ่มต้นแบบนี้นะคะ ลองดูอีกครั้งค่ะ เริ่มจากมุมซ้าย ขึ้นข้างบน วนลงมาเหมือนเดิม โค้งขึ้นไปหาจุดเริ่มต้น ลองดูอีกหนึ่งวงนะคะเด็กๆ เริ่มจากมุมซ้าย โค้งขึ้นไปข้างบน ลงมาข้างล่าง วนมาหาจุดเริ่มต้น ครูแหม่มจะลองทำวงกลมขนาดเล็กดูค่ะ เด็กๆลองทำได้เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวครูแหม่มจะลองทำวงกลมขนาดใหญ่ดูค่ะ เอาให้ใหญ่ๆเริ่มเทิมไปเลย
ว้าว
ลองทำดูใหม่นะคะ ขอเล็กๆเลย เล็กๆเลย เยอะๆเลย ลองทำขนาดกลางดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาฝึกลากเส้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมกันนะคะเด็กๆ เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากลากเส้นนอนค่ะ จากด้านซ้ายมาด้านขวา เริ่มกันเลยนะคะ ซ้ายมาขวา ลากลงมาข้างล่าง ลากมาข้างหน้า ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูแหม่มจะลองทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะคะ เด็กๆลองทำตามได้นะคะ ลากจากด้านซ้ายไปขวา ลากลงมาข้างล่าง ลากมาข้างหน้า ลากขึ้นไปตรงๆข้างบนค่ะ เด็กๆสามารถทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปเล็ก รูปใหญ่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูแหม่มจะลองทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กดูค่ะ ซ้ายมาขวาลงมาข้างล่าง ลากมาข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เล็กได้อีกนะคะ ลากจากซ้ายมาขวา ลงข้างล่าง มาข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เล็กจิ๋วลงได้อีกค่ะ ลากจากซ้ายมาขวา ลงมาข้างล่าง มาที่ด้านหน้า ขึ้นไปตรงๆข้างบน คราวนี้เราจะทำรูปสี่เหลี่ยมที่ใหญ่มากๆเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากซ้ายมาขวา ลงมาข้างล่าง ลากมาด้านหน้า ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราจะลองมาทำรูปสี่เหลี่ยมขนาดกลางดูนะคะเด็กๆ ลากจากซ้ายมาขวา ลงมาข้างล่าง มาที่ด้านหน้า ขึ้นไปข้างบน อีกหนึ่งภาพค่ะ เราจะวาดให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ ลากจากซ้ายมาขวา ลงมาข้างล่าง มาที่ด้านหน้า ขึ้นไปข้างบน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาฝึกทำรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ เราจะเเริ่มจากเส้นหยักนั่นเองค่ะ จากมุมซ้ายล่างขึ้นไปข้างบน แล้วก็เฉียงลงมาตามด้วยเส้นนอนนะคะเด็กๆ เราจะค่อยๆทำไปค่ะ เริ่มจากมุมซ้ายล่าง เฉียงขึ้นไปข้างบน ลงมาตามด้วยเส้นนอนค่ะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ มุมซ้ายล่าง เฉียงขึ้นไปด้านบน ลงมาข้างล่าง ตามด้วยเส้นนอนค่ะ รูปสามเหลี่ยมก็มีรูปทรงที่เล็กและใหญ่ต่างกัน เด็กๆสามารถทำเป็นสามเหลี่ยมเล็ก สามเหลี่ยมใหญ่ได้เลยนะคะ สำหรับครูแมมจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กค่ะ เริ่มจากมุมซ้ายล่าง ขึ้นด้านบน ลงล่าง ตามด้วยเส้นนอนค่ะ เล็กลงไปอีกค่ะ เริ่มเลยนะคะ ลง เส้นนอน เล็กได้อีกค่ะ ขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง ตามด้วยเส้นนอนค่ะ คราวนี้เราจะมาทำสามเหลี่ยมที่ใหญ่มากๆเลยนะคะเด็กๆ เริ่มกันเลยค่ะ เฉียงขึ้นข้างบน ลงมาข้างล่าง ตามด้วยเส้นนอนค่ะ คราวนี้เราจะมาทำรูปสามเหลี่ยมที่ใหญ่อีกหนึ่งรูปนะคะ คู่กันเลยค่ะ เริ่มจากสามเหลี่ยม เส้นลากเส้นขึ้นไปข้างบน เฉียงลงมาข้างล่าง แล้วก็ลากมาที่ด้านหน้าแบบนี้ด้วยเส้นนอนนะคะ ตรงกลางครูแหม่มจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดกลางค่ะ เริ่มจากมุมซ้ายล่าง เฉียงขึ้นไปข้างบน ลากเฉียงลงมาข้างล่าง ตามด้วยเส้นนอนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กับเส้นต่างๆแล้วนะคะ และนอกจากนี้แล้วเด็กๆยังได้ฝึกการลากเส้นเป็นรูปร่างต่างๆด้วย เด็กๆสามารถนำเทคนิคที่ได้เรียนกับครูแหม่มในวันนี้ไปฝึกได้บ่อยๆเลยนะคะ และนอกจากนี้แล้วครูแหม่มขอฝากค่ะ เด็กๆไม่ควรที่จะไปขีดเขียนบนพื้นผิวต่างๆนะคะ อย่างเช่นบนโต๊ะ พื้นกำแพง พื้นผนังต่างๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เลอะเทอะได้ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าครูแหม่มจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะกันนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนเตรียมอุปกรณ์ต่อไปนี้ค่ะ กระดาษ ดินสอ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรม Little Artist กับครูแหม่มนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากครูแหม่ม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ